คุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็น่าจะมีคนแอบชอบเยอะมีคนรู้สึกดีๆกับคุณเยอะความรู้สึกของเขาหรือความคิดของเขาที่มีต่อคุณคือเขารู้สึกดีกับคุณมากๆรู้สึกว่าการที่ได้รู้จักคุณได้สนิทสนมกับคุณเนี่ยมันคือของขวัญมันคือเรื่องเซอร์ไพรส์มันคือเรื่องมหัศจรรย์นะมันคือเรื่องราวดีๆของชีวิตเขาเลยนะแต่ไอ้ที่เขาบางครั้งบางทีเขาไม่แสดงออกหรือเขาดูเหนื่อยเหนื่อยล้าหรือดูแบบไม่ได้แสดงออกมาทำให้คุณสับสนเนี่ยเนาะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจก็ได้นะว่าเขาจะพิชิตใจคุณได้ไหมหรือเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกว่าคู่แข่งของหัวใจเยอะเหลือเกินน่าจะมีคนชอบคุณเยอะมีคนให้ความสนใจคุณเยอะรวมไปถึงเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยมั่นคงมากพออยากจะพัฒนาตัวเองให้มั่นคงมากกว่านี้เขาอยากจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมากกว่านี้หรือเป็นไปได้ว่าชีวิตของเขาช่วงเวลานี้มีปัญหาอุปสรรคเยอะเหลือเกินอยากจะสร้างความมั่นคงอยากจะสร้างหลักสร้างฐานให้ตัวเองแต่ยังทำไม่ได้มันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีเขาก็นิ่งเงียบไปเหนื่อยล้านะเหนื่อยล้าจากการพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละก็เลยอาจจะดูนิ่งเงียบดูไม่ค่อยได้ take action หรือดูเหมือนไม่สนใจคุณแต่จริงๆไม่ใช่นะไอ้ที่เขาพยายามสร้างอนาคตสร้างตัวตนสร้างความมั่นคงให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยก็เพื่อที่จะได้มีคุณในอนาคตอย่างภาคภูมิใจเพื่อที่จะทำให้คุณภาคภูมิใจว่ามีเขาอยู่ในชีวิตนั่นเองเนาะความรู้สึกของเขานะคะหรือว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณลึกๆแล้วคือมันเป็นความรู้สึกดีๆเป็นรู้สึกว่าคุณคือสิ่งดีๆในชีวิตของเขานะเป็นความรู้สึกดีๆในชีวิตของเขาเลยเนาะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขารู้สึกดีๆกับคุณแล้วก็มีความรู้สึกพิเศษกับคุณด้วยนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีท่านนิ่งเงียบไปหรือว่าดูนิ่งเฉยคืออาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะหรือว่าเหนื่อยล้าในเรื่องของการงานนะหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยอาจจะทำให้ดูนิ่งเฉยไปนะหรือดูเหมือนไม่ได้สนใจแต่จริงๆลึกๆในใจคือกำลังทำทุกสิ่งทุกอย่างนะหรือสร้างความมั่นคงเนี่ยเพื่อคุณอยู่เท่านั้นเองเนาะ